คดีพลิกอีกตลบ ดราม่าเบียร์เดอะวอยซ์ยาวและอาจไม่จบหลังจากมีคลิปเสียงหลุดคุยกัน3คนพกเบียร์เดอะวอยซ์ไปดูหนังกับปอแฟนของแอนนี่ทั้งที่แอนนี่ขอไว้แล้วคดีจะพลิกอีกตลบหรือเปล่า จากตอนแรกที่ดูเหมือนว่าดราม่าเบียร์เดอะวอยซ์จะห่างหายและซาหลังจากที่ทางแอนนี่คู่กรณีได้ออกมาเล่าเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบและเพจเจ้าคุณพระโรจน์ก็ได้ขอโทษเบียร์ในส่วนที่ใส่สีตีไข่อย่างรุนแรงแต่ล่าสุดเหมือนเรื่องนี้จะไม่จบง่ายเพราะเพจเจ้าคุณพระโรจน์ได้ปล่อยคลิปเสียง3ฝ่ายโดยเฉพาะเสียงของแอนนี่และปอแฟนของแอนนี่ที่คุยกันหลังจากที่แอนนี่จับได้ว่าปอไปดูคอนเสิร์ตกับเบียร์ Triple X ก็คือคุณและทางปอก็บอกว่าตนและเบียร์เดอะวอยซ์ไปดูคอนเสิร์ตของเทเลอร์สวิฟต์ในโรงหนังด้วยกันแต่แอนนี่ก็จับโกหกและบอกว่าไหนเบียร์บอกว่าเบียร์จะไปปาร์ตี้กับแก๊งเต้น ทางปอก็บอกว่าเบียร์ก็ไปกับแก๊งเต้นมาแล้วกลับมาแล้วและเป็น ปอ ที่ไปรับเบียร์มาและเพิ่งดูคอนเสิร์ตในโรงหนังเสร็จ แอนนี่ก็บอกว่าจริงๆได้ยินเสียงตั้งแต่ไม่อยากถามว่าอยู่กับปอหรือเปล่าและจากนั้นก็มีเสียงผู้หญิงบอกว่าตอนที่แอนนี่โทรมาอยู่ในโรงหนังยังไม่พร้อมที่จะคุยกันขนาดนั้นและไม่ติดที่จะบอกว่าไปดูหนังด้วยกัน ก่อนหน้านี้ได้มีแชทหลุดที่ถูกตัดออกที่แอนนี่ส่งไปหาเบียร์เพื่อเคลียร์กันหลังจากเกิดเหตุซึ่งทางเบียร์ก็บอกว่าพร้อมที่จะไม่ยุ่งวุ่นวายและแอนนี่ก็ขอให้เบียร์ถอยห่างออกจากความสัมพันธ์นอกับปอเพื่อที่แอนนี่และปอจะปรับความเข้าใจกันและจากนั้นวันที่ 27 ธันวาคม 2566 แอนนี่ก็แชทขอให้เบียร์และปอไม่ไปดูหนังด้วยกันซึ่งเบียร์ก็รับปากด้วยดีโดยหนังนั้นคาดว่าเป็นหนังคอนเสิร์ตของเทเลอร์สวิฟต์ที่จัดฉายในวันที่ 28 ถึง 31 ธันวาคม 2566 ซึ่งหากคลิปดังกล่าวเป็นคลิปจริงขึ้นมาก็อาจทำให้เรื่องเบียร์เดอะวอยซ์คดีพลิกอีกตลบเลยทีเดียว